สวัสดีครับ เรื่องของอาการปวดฟัน มักจะมีความรุนแรง ซึ่งก็แล้วแต่บุคคลเหมือนกันนะครับ สาเหตุก็เกิดจากเรื่องของการอักเสบนะครับ หรือการติดเชื้อที่ แถวฟันนะครับเนาะ ส่วนมาก หมอฟันก็จะให้กินยาแก้ปวดก่อน จะไม่ทำการถอนโดยทันทีนะครับ ซึ่งยาส่วนใหญ่นะครับ ที่คุณหมอเขาเลือกใช้ก็จะเป็นยา แก้ปวดที่ลดการอักเสบด้วยนะครับ อย่างเช่นไอบูโพรเฟนพอนสแตนนะครับ หรือในผู้สูงอายุอาจจะเป็นยาทรามาดอลซึ่งมีความปลอดภัยค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ยาพาราเซตามอลนะสำหรับคนที่มีอาการไม่มากนะครับ ดังนั้น การที่ มีอาการปวดฟันนะครับ หรือมีการอักเสบร่วมด้วย หรือมีอาการติดเชื้อร่วมด้วยนะครับ ก็จะมีการกินยาฆ่าเชื้อ ให้เกิด การติดเชื้อนั้นหายไปก่อนนะครับ แล้วอาจจะต้องกลับไปพบ ทันตแพทย์นะฮะเพื่อทำการถอนฟันนะฮะ ถ้ามันเกินที่จะเยียวยานะฮะบางคนก็อาจจะต้องมีการรักษาอย่างอื่นร่วมไปด้วยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ทันตแพทย์เขานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ คนปวดฟัน บางคนยังไม่เคยปวดก็คงจะไม่รู้นะครับ ว่ามันอาจจะมีความทรมาน มากพอสมควรนะครับ ฝากติดตามวางยาชาแนลแล้วก็กดไลค์กดแชร์ทาง Facebook ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
จากเคยรักอยู่จากเคยรักกันกลับมาไว้ วันกลับมาเหินห่าง ก็ใจของเธอแบ่งเป็นสองทางแบ่งเป็นสองอย่างเกิดลังเลหัวใจ พอมันเห็นอยู่ ว่าเธอมีใจ ให้กับเขาคนใหม่ เข้ากับฉันคนเก่า เก่าก็แสนดี ไม่ก็เข้า ที แต่จะให้ดีต้องเลือกไป ได้อย่างก็ต้องเสียอย่าง เลือกเดินบนทางสักทางได้ไหม เลือกมาว่าจะรักใคร ก็อยากให้เธอปักใจเสียที ว่าเขา ดี ก็ไม่ว่า อะไร ก็ จะเข้าใจ และจะไปเสียที ปล่อยเอาไว้ นานอาจจะไม่ ดี บอกกันเสียที จะเลือกใคร